มาสไรเดอร์แบล็ค ปลายยุคแปดแจ้งเกิดของคุณอุคาตะ เมะสึโอะ แม้ข้ามความเป็นโชวะตัวก่อนๆ ไปพอสมควรทำให้มีกระแสโด่งดังมากๆแถมของเล่นยังเข็มขัดคิวสโตนนั้น ของมาสไรเดอร์แบล็คมีลูกหลานเนี่ยเล่นเต็มบ้านเต็มเมืองกับการแสดงที่มีสีสัน ตอบรับกับซีนแปลงร่างที่กำลังฉายทางทีวีเรียกว่าเป็นไรเดอร์ที่มีเรื่องราวใหม่ๆทั้งในนอกจอและในจอเอ้ยในนอกจอและในจอนั่นเองจนเกิดภาคต่อเป็น KamenRider แบล็ค อาร์ เอ็กซ์ ด้วยซึ่งจากวันนั้น ถึงวันนี้มาสไรเดอร์แบล็คก็ยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอๆเพราะของเล่นยังไงก็ต้องมาเรื่อยๆล่าสุดการประกาศครบรอบ ห้าสิบ ปีการกำเนิดมาสไรเดอร์ ก็มีข่าวที่แฟนๆช็อกโลกด้วยการหยิบตำนานมาสไรเดอร์แบล็คมา reboot เรื่องใหม่ ในรูปแบบภาพยนตร์โดย ผู้ที่กำกับหนังฆาตกรรมสุดเดือดสุดโหดนั่นเอง มาทำหน้าที่ถ่ายทำถ่ายทอดความ เข้มแข็งของเรื่องราว KamenRider แบล็คฉบับดังกล่าว โดยคุณชิราอิจิคาซุยะ ได้ว่าผมตื่นเต้นจนน้ำตาไหลโอ้โหตื่นเต้นซะน้ำตาไหลเวอร์นะครับ นี่ครับเขาจับเอาตำนานมาเล่าเขาน่าจะทำดีทีเดียวเพราะหนังเขาในปี สองพันสิบสาม เนี่ย ฆาตกรรมออกซึ่งเป็นหนังฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้นนะครับ เขาเนี่ย น่าจะจำออกมาดีเลยทีเดียวเพราะหนังเขาในปี สองพันสิบสาม ก็ถือว่า โหดเหี้ยมนะครับจักรกลชีวะใช้การสังหารเวทตายของเทพเจ้าในฐานะราชันแห่ง ออฟฟินอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละยาจันแห่งดวงจันทร์อันจะลงอันแกเองหัวเซรามูนและไอ้บ้าใจเลย เป็นโตเป็นราชานะครับแห่งพระอาทิตย์นะครับ โดยโคตาโร่จะได้รับการผ่าตัดเป็นแบ็กซันสัตว์ประหลาดชื่อว่า ภาพและโดยบูชิอิโกะจะกลายเป็นชาโดมูนนี่นะครับ จากกลไซเบอร์สุดเลือดเย็นนะครับ ซึ่งถูกล้างสมองอย่างสมบูรณ์แต่กับแบล็คซันนั้น ไม่สามารถละสลายรูปแล้วนะครับ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ see you again to you bye bye เลี้ยงกิ้งโอโออีอี ไปแล้วครับ มั่วมากๆและเหนื่อยเหลือเกิน <laughs>